สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมรับสมัครสอบเข้ารับราชการ 6 อัตรา 1. ตำแหน่ง นักวิชาการคอมพิวเตอร์ 2 อัตรา วุฒิปริญญาตรีทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ และสอบผ่านภาคกของสำนักงานกพ.ในระดับปริญญาตรีขึ้นไปนะครับ ผู้สมัครที่เป็นเพศชายเนี่ยต้องผ่านการเกณฑ์ทหาร หรือมีหลักฐานที่แสดงว่าไม่ต้องเข้ารับราชการทหารสด8หรือสด43 2. ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ 1 อัตรา วุฒิปริญญาตรีในทุกสาขาวิชานะครับ และสอบผ่านภาคกในระดับปริญญาตรีขึ้นไป ผู้สมัครที่เป็นเพศชายต้องผ่านการเกณฑ์ทหารนะครับ 3. ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงาน 1 อัตรา วุฒิปวส ในทุกสาขาวิชา สอบผ่านภาคกของสำนักงานกพ.ในระดับปวสขึ้นไป และผ่านการเกณฑ์ทหาร 4. ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน 2 อัตรา วุฒิปวสทุกสาขาวิชานะครับ สอบผ่านภาคกในระดับปวสขึ้นไป ถ้าเป็นเพศชายต้องผ่านการเกณฑ์ทหารนะครับ ผู้ประสงค์จะสมัครสอบสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมถึง 23 เมษายน 64 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการที่เว็บไซต์ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ